สังฆังนามามิ อิติสุขโตอะระหังนะโมพุทธายาปัตตวิงคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง แล้ววันนี้สิได้บวงสรวงพระผู้เจ้าที่เจ้าทางปู่ศรีปู่จันทร์นี่ล่ะผู้เป็นเจ้าบวกผู้เป็น รักษาลูกหลานสถานีวิทยุ ชุมชนแดนน้ำทินป่าของเฮานะโมอาลานะโมโอมากาติตัสสะตัสสะรัตตาตุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวติยัสสะปีนะโมการะปะปะเวนะ วิคาจันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะวิสุโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา นามามิสุนันโตพร สักเกกาเมจรูเปสิริสิการตาเตจันตะเลเกวิมาเนติเประเตตรุวนาคาเนเคหะวตุเมเกเต ภูมาจยันตุเทวาชรทวิสเมยาคาคันตปนาคาติ สันตาสันติเกยังมุนิรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ จงมาสักขีจงมาเป็นสักขีพยานให้พวกผู้ขาคือมื้อนี้
แฟนเพลงทุกพง
แฟนเพลงทุกผู้ทุกคนและก็พร้อมด้วยดีเจ ทุกผู้ทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้ได้น้อมนำมาถวายซึ่ง ภัตตาหารทุกสิ่งทุกอย่างมื้อนี้ก็สิได้น้อมนำมาถวายแล้ว <coughs> ข้าเทียพาเนกร อันนี้มหอนทิราชซึ่งสถิตอยู่ในที่วิมานอาชอชั้น อากาศอีกทั้งเทพอันมีมหิทธิศักดาเดชจงให้มีแต่ความสุขสำราญนิราศลาจากโลกพาดเราลิบูลพินาศเสื่อมสูญเมื่อข้าพเจ้าทุกคน ประสงค์สิ่งใดขอให้ได้รับความประสงค์จงพลันเทินนารัตนตยานุปาเวนารัตนตยานุปาเวนาอุปัตถวานุปาเวนา เอาจบแล้วบัดนี้สิ สีนั่นได้บัดนี้สิถวาย อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิมัสมิง ทิสาภาเจ สันติภุมา มหิทธิกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ สุปยัญชนะสัมปันนัง โภชนัง ปริพุชันตุ ชัยยะ มังคลังสัพพะ โทสังชัยมันตุเม เอาจบพอดี เอาหลับเด้อปู่เอ้ยปู่ศรีปู่จันทร์เจ้าบวกเจ้าวัง และกับบริวารชนบริวารทุกสิ่งอย่างมารวม ลงในสถานที่นี้เด้อให้ดีเจสุผู้สุคนนำรักษา
ปกปักรักษาลูกหลานเด้อผู้ศรีผู้จันทร์ ดีเจแฟนเพลงอยู่กวางอยู่ไกลไปใส่มาใส่ไก่ตลอดปลอดภัย
ไปทางรถทางล่า ไปรถไปล่าไป อันมานี้
อย่าบ่อันหายอย่าพลาดหาย
เดินทางไป
เพิงบารมีผู้ศรีผู้จันทร์นี่ล่ะลูกหลานมาอยู่นี่ก็ได้ไปก็ได้มากก็มาไหว้ผู้ศรีผู้จันทร์นี่ล่ะ
ทางไกลทางรถทางล่าก็จะมีสิ่งอันใดเกิดขึ้นให้ปลอดภัยทุกประการต่อการเด้อ สาธุเอา ผู้ใดสิบอก
ถ้าเติมอันนี้ไปตั้งคุณก่อน น้ำแดงไปถือตั้งแล้ว
เอาไว้นี่นะเมื่อนั้นมุเจ้าจังล่าจังนั่นไป
จังเอานั่นว่าเจ๊
จังเอา
จังล่าจังนั่นว่าเจ๊
แมน
เอาเสร็จแล้ววันนี้
อันนี้แล้ว
ไปท่านนี่ จังล่า ล่าก็มีดอกเสสามังคารายาจามา นี่แนวมวนเพราะเราเมื่อเนี่ย
นี่อยู่
เจ้
เปิดฝาให้เพื่อนได้ล่ะ
เปิดยัง
นี่เปิดแล้ว
เพิ่น
เปิดสองขวดเปิดสองขวด เอาขวดน้อยให้เพื่อนขวด
เอาขวดน้อยให้แล้วท่าน
เป็กใหญ่ๆเป็กใหญ่ๆ
ผู้ใดปรารถนาได้ใครได้นั่นนั่นได้ครับ
ความมุ่งมา่ปรารถนา
ตั้งไว้ใกล้ๆนี่ก็ได้
โอ้
เอามาเล่น
กันบ่ฮู้แต่ที่ฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน นั้นเป็นหนุ่มบ้านใด เพียงจอบแนมซอบเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจ น้อง อายอยู่ไกลคนรออยากเป็นผัวไผนอ
ไม่ยังหรอกกล้วยเดี๋ยว
ขอ
นี่ปีแป๊บเดียว
ได้บ่ ผัวไผนอ ขอนั่ง ได้บ่ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญนักร้องเก็บ